สวัสดีครับ สวัสดี FC ทางช่องวิไลให้โชคทุกท่านครับ มาถึงเป็นที่เรียบร้อยนะครับ มื้อนี้พา FC มาทำบุญ ที่วัดอาหง ศิลารามนะครับศิลาอาดหรือว่าศิลารามนะครับ ตอนนี้นะครับที่แอดวิไลยืนทายทำอยู่นี่ก็คือเป็นวัดอาหง นะครับของ จังหวัดบึงกาฬนะครับ เป็นสะดือแม่น้ำโขงครับมื้อนี้มากราบขอพร ครับพา FC มาเอาบุญ แล้วก็จะมีตัวเลขแนวทางมาฝากกันในคลิปนี้ให้ติดตามกัน ครับตอนนี้นะครับแอดวิไลจะเก็บภาพบรรยากาศให้ FC ทางช่องได้เบิ่งกันนะครับ แอดวิไลก็ถือว่าเป็นครั้งแรกคือกันนะครับบ่ไกล นะครับแต่ว่าบ่มีโอกาสได้มาเที่ยว สะดือแม่น้ำโขงครับเป็นครั้งแรกนะครับ แต่ว่าสถานที่อื่นแอดวิไลก็เคยไปหลายแล้วนะครับในบึงกาฬ บ่ว่าจะเป็นหินสามวานนะครับ น้ำตกถ้ำพระ น้ำตกเจ็ดสีนะครับแอดวิไลไปมาแล้ว คงเหลือนะครับสะดือแม่น้ำโขงวัดอาหงนะครับมื้อนี้ ถือว่าเป็นโอกาสดีนะครับ ที่แอดวิไลได้เดินทางมาฮอดมาถึงนะครับเป็นครั้งแรกในชีวิตนะครับ บางเที่ยบางที่นะครับคนเฮานะครับสิ่งที่บ่ไกลตัว แต่เฮาก็บ่มีโอกาสได้มาท่องมาเที่ยวมาพบมาเจอกันเอาแอดวิไลจะให้เบิ่งนะครับนี่คือน้ำวน อากาคือ เป็นสะดือแม่น้ำโขงนะครับมาฮอดนี่น้ำจะวนอยู่นี่นะครับเป็นจุดที่ลึกที่สุดนะครับเนี่ย เดี๋ยวแอดวิไลจะลงไปถ่ายภาพบรรยากาศใกล้ๆให้เบิ่ง นี่ครับตอนนี้น้ำก็ยังหมุนเวียนอยู่นะครับ เป็นสะดือแม่น้ำโขงฝั่งนั่นก็จะเป็นวัดคือกันนะครับพี่น้อง FC วัดฝั่งสปป.ลาวแล้วนะครับนั่น แอดวิไลซูมภาพให้เบิ่ง เป็นฝั่ง ของเพื่อนบ้านเฮาแล้วนะครับเป็นวัดคือกัน ตรงข้ามกับวัดอาหงนะครับ แล้วก็ภูเขาที่เฮาเห็นอยู่หันนะครับเป็นภูเขา ฝั่ง ประเทศเพื่อนบ้านเฮาครับสปป.ลาวนะครับ แถวนี้ก็ว่าภูเขาควายนะครับเนี่ย เก็บภาพบรรยากาศให้เบิ่งกันนะครับแม่น้ำโขง ตอนนี้แม่น้ำโขงก็ลดนะครับ ถือว่าลดลงหลาย นะครับ จังใดเข้ากะเบิ่งภาพบรรยากาศ อ๋อปลาบึกใหญ่บ่บ่อนพ่วน
ปลาตอง
ปลาหยัง ปลาหยังน้องอากะ
ปลาตองกายครับ
ครับสวัสดีครับ FC
เรียบ
มาหยังมือนี่มาหยังมือนี่
มาเที่ยวครับ
มาเที่ยว โอ้ป่าบ่อนปลาหยังปลาบึกบ่
ปลาตอง
ฮะ
ปลาตอง
โอ้ป่าบ่อนใหญ่เลยครับ FC ครับนี่ก็เป็นภาพบรรยากาศนะครับนี่คือ เป็น พระประธานนะครับในอุโบสถนะครับตอนนี้เดี๋ยวแอดวิไลนะครับจะ
ก็มันมีหมองหนึงหมอง
เก็บภาพบรรยากาศรอบนอกให้เบิ่งกันก่อน
ลงไปทางใต้แบบให้อาหารป่า
สวัสดีครับ FC
ดีครับ หน้ามองลงมัน
ไหน
ก็คือว่าเป็นว่าง
ครับนี่เป็นภาพน้ำวนนะครับ FC จะเห็นเลยครับ เป็นสะดือแม่น้ำโขงนะครับน้ำหมุนนะครับมาตรงนี้ นะครับจะเป็นน้ำหมุนน้ำวน นะครับคือสะดือแม่น้ำโขงนั่นเองนะครับ วัดอาหง ศิลาวาสนะครับประมาณนี้นะครับ เป็นจุดที่ลึกที่สุดนะครับเป็นจุดที่ลึกที่สุดนะครับ เบิ่งภาพบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับคลิปนี้อาจจะยาวแน่นะครับเพราะว่าแอดวิไลอยากให้ FC เบิ่งภาพบรรยากาศนะครับ
มื่นบอก ไปยางเด้อ
แม่น้ำโขงนะครับนะสุดเขตประเทศไทยนะครับ
ตมเนาะ เบิ่งแม่น้ำ ยังอ่ะ มันวนบ่ โอ้ น้ำวน
อย่าลงไปเด้อตก
บ่เคยไป
ปลาบึกกินเด้อ
เคยมาสองเทื่อแล้วแต่ว่าบ่เคยมาช่วงน้ำลากเนี่ย
เอา น้ำขึ้นฮอดพี่ว่านี่ มันขึ้นฮอดพี่ตัวนี้แม่นบ่ระดับน้ำ
แม่นบ่เนาะ
เอาบ่เป็นตะมื่นบ่
มื่นอยู่เด้อ
เอาคืออะไรคือว่ามีสะพาน
แต่มีซ้ำนี่แหละ
เอา
ฮ้อน ฮ้อนล่ะผู้ผาหนึ่ง
อันนี้ครับน้ำวนนะครับ FC น้ำวน ครับเก็บภาพบรรยากาศให้เบิ่งจุดสะดือแม่น้ำโขง นะครับ มาถึงแล้วนะครับสะดือแม่น้ำโขง
ถ่ายรูปแบบนี้บ่
มองให้อาหารปลาเพิ่น
ครับนี่คือจุดน้ำวนนะครับ
มืดแล้วมันฮ้อน
เกาะกลาง โทรศัพท์ใน30,000แล้ว
ถ่ายไปแล้ว
น่ะเห็นบ่จะถ่ายบ่ได้
จ้ายาวไหล เรื่องมาก
สบายกล้องมันกี่ไหล
ครับเดี๋ยวเบิ่งตัวเลขน้ำกันเดี๋ยวแอดวิไลจะอัปเดตให้เบิ่งนะครับเอาภาพสวยๆวิวสวยๆมาให้ดู
วืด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 เลยวะ
ครับหลังจากเข้าเบิ่งภาพบรรยากาศนะครับ สวยๆงามๆนะครับของแม่น้ำโขง นะครับที่แอดวิไลนำมาเสนอให้เบิ่งกัน หลังจากนั้นนะครับเราก็จะมาเบิ่งตัวเลขแนวทางกันนะครับ คือแอดวิไลบอกไว้ครับมีตัวเลขแนวทางมาฝากคือเก่าเหมือนเดิม นะครับเราเอาภาพบรรยากาศสวยๆให้เบิ่งนำนะครับ ตัวเลขที่จะนำเสนอนะครับก็จะเป็นแนวทางของพ่อกล้วย เป็นชุดเลขเกิดนะครับของพ่อกล้วยนะครับเป็นชุดเลขเกิดล่างอย่างเดียวนะครับ เพื่อบ่เป็นการเสียเวลา เราเริ่มจากเลขวิ่งกันก่อนนะครับ เอาวิ่ง สำหรับชุดล่างนะครับพ่อกล้วยวิ่งมาที่1กับ2 1กับ2นะครับนี่คือ ล่างอย่างเดียววิ่ง1กับ2นะครับ ชุดจับคู่นะครับจะมีอยู่6ชุดนะครับ เริ่มจากครับ16 17 07ต่อไปครับ25คุณพ่อคุณแม่เบิ่งให้ดีนะครับเป็นล่างอย่างเดียว26แล้วก็08มี6ชุดนะครับสำหรับชุดล่างนะครับมี6ชุด นะครับ เดี๋ยวแอดวิไลจะขอทวนอีกรอบหนึ่ง นะครับ แคปหน้าจอกันนะครับนี่เป็นชุดล่างอย่างเดียวของพ่อกล้วยนะครับ วิ่ง1กับ2 1 6 1 7 0 7ครับ25 26แล้วก็08 6ชุดนี้นะครับสำหรับชุดล่าง พ่อกล้วยนะครับ วงกลมมาที่16 17 25 26ถือว่าสรุปเลยนะครับก็คือ สรุป วันที่ครับ2วันที่ 25ครับ สิงหาคม นะครับหลังจากกลับมาจากจังหวัดบึงกาฬ นะครับเมื่อคืนนี้มาดึกนะครับว่าจะลงให้ FC ตั้งแต่เมื่อคืนนี้นะครับ แอดวิไลกลับมาถึงบ้านก็5 ทุ่มกว่าเกือบเที่ยงคืน มาติดพายุฝนนะครับอยู่แถวไอ้ โพนพิสัยมานี่นะครับจะมาถึงตัวไอ้ อำเภอแถวเฝ้าไร่มานี่ฝนตกแห้งนะครับ เหตุให้รถวิ่งบ่ได้นะครับมาถึงดึก5 ทุ่มกว่าเกือบเที่ยงคืนนะครับมาถึงบ้าน ก็เลยบ่ได้มีโอกาสลงตัวเลขแนวทางให้ FC ตอนนี้ก็ตี 4 กว่าๆนะครับแอดวิไลก็จะ เดินทางไปที่ สกลนครนะครับมื้อนี้ วันจันทร์ที่ 25 นะครับ เพื่อไปเซ็นรับรองให้ลูกบ้าน นะครับ สำนักงานสปก.คือเก่าเหมือนเดิมนะครับช่วงนี้ ลูกบ้านนะครับไป ทำธุรกรรมทาง สำนักงานสปก.หลายขนาดนะครับเพราะว่าจะเร่งตามนโยบายของรัฐบาลเพิ่นนะครับ ให้เร่ง ปฏิรูปที่ดินให้เสร็จนะครับจัดสรรที่ทำกิน ครับสำหรับคลิปนี้ จากลากันไปนะครับเป็นล่างของพ่อกล้วยนะครับวงกลม4คู่ นะครับ16 17 25 26 4คู่เน้นๆล่างอย่างเดียวจากลากันไป เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ